สวัสดีครับพี่น้องชาว Ford นะครับผมหรือว่าพี่น้องชาว Ford Ranger ทุกท่านนะครับผมวันนี้เรามีรถ Ford Ranger นะครับผมเป็นเจ้า FX4 Max นะครับผมมานำเสนอนะครับผม สำหรับเจ้าตัว FX4 Max ราคาจำหน่ายนะครับผมอยู่ที่ 1,189,000 บาทนะครับผม ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ ตัวเครื่องยนต์ 2,000 นะผม 213 แรงม้าตัวนี้เป็นเทอร์โบคู่นะผม แล้วก็เกียร์เนี่ยเป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 speed นะครับเท่านั้นยังไม่พอนะผมมาพร้อมกับตัวช่วงล่างนะผม เป็นของ Fox นะครับผม Racing นะผมตัวนี้ก็ถือว่าระบบช่วงล่างเนี่ยคือทำมาได้ นุ่มนวลแล้วก็ตอบโจทย์ได้อย่างดีสำหรับสายออฟโรดเลยนะครับผมตัวนี้ แล้ววันนี้เราก็มาพร้อมกับตัวชุดแต่งสไตล์เมกานะผมเป็นชุดงาน wide body แล้วก็ล้อโตนะผมถ้ายังไง เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมตามดูรอบๆตัวรถนะครับผมแล้วก็จะมาอธิบายถึงชุดแต่งของคันนี้ที่เราแต่งเพิ่มจากเดิมที่มาจากโรงงานของเจ้าตัว FX4 Max คันนี้นะผมลองตามไปดูกันเลยนะครับ สำหรับตัว ชุด wide body ของเจ้าตัว Fx4 Max คันนี้นะผมก็จะประกอบไปด้วยตัวกระจังหน้านะผมเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูขนาดใหญ่นะผมมีตัวอักษร FORD แบบ3มิตินะครับ ตัวนี้เราทำสีแดงนะผมเพื่อให้ตัดกับตัวรถที่เป็นสีดำนะครับผมแต่ว่าลูกค้าอยากจะได้เป็นสีอื่นก็สามารถบอกได้ ส่วนด้านบนเหนือตัว FORD ขึ้นไปก็จะเป็นติดไฟ LED ให้3จุดนะครับผมเป็นสีขาวนะผมตัวนี้ ตัวกระจังหน้าของเราก็จะมีช่องระบายอากาศเยอะนะผมจะช่วยระบายความร้อนของเครื่องยนต์ได้ดีนะครับผมตัวนี้ มาในส่วนของตัว กันชนด้านหน้านะครับผมสำหรับตัว สัญลักษณ์ของเขาเลยก็คือไฟรูปตัว C ที่เป็น LED นะครับผม สำหรับ คันนี้พิเศษนิดนึงก็คือ ตัวกันชนด้านหน้าเนี่ยเราเปลี่ยนไฟตัดหมอกจากที่เดิมๆที่จะเป็นกลมๆดวงเดียวนะครับผมตัวนี้เราใส่เป็น LED แบบ5ดวงเล็กๆแบบนี้นะผมทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะผม สำหรับตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าเนี่ยยังอยู่ใช้งานได้นะครับผมปกตินะครับตัวนี้เราไม่ได้ทำการ ถอดของลูกค้าออกนะครับผม แล้วก็ตัว ตรงกลางที่เป็นตัวครอบ ด้านล่างนะผมปกติจะเป็นสี บรอนซ์นะผมตัวนี้เราก็ทำเป็นสีดำเพื่อให้เข้ากับตัว ชุดกันชนหน้าเลยนะผมหรือว่าลูกค้าอยากได้เป็นสีอื่นก็สามารถบอกได้นะครับ ในส่วนของตัวไฟหน้าเนี่ย ไฟหน้าเราจะทำการอัปเกรดเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะผมจากไฟหน้าเดิมที่เป็น ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ ใบ LED นะผมตัวนี้เราก็ เพิ่มเติมเป็นแบบมัสแตงนะผมโดยใส่ขีดมัสแตงเข้าไป3ขีดนะครับผมตัวนี้เป็นแบบวิ่งๆนะผมแล้วก็ตัววงแหวนเนี่ยเป็น LED นะผมพร้อมกับทำลูกแก้วเนี่ยเป็นสีแดงนะครับผมตัวนี้เพื่อให้ดูหล่อขึ้นนะครับผมตัวนี้ ในส่วนของตัว สกู๊ปด้านหน้านะผมสกู๊ปก็ใส่เป็นของฟิตนะครับผมตัวนี้สัญลักษณ์ก็ยังคงเป็นรูปแรดอยู่เหมือนเดิมนะผมทำสีเดียวกับตัวรถก็คือ สีดำเงาตัดด้วยสีดำด้านนะผมเพื่อให้ ดูโดดเด่นขึ้นมานะผม ตัวด้านหน้าก็จะมีประมาณนี้นะผมเดี๋ยวถ้าไงจะพาตามไปดูต่อด้านข้างตัวรถนะครับ เรามาดูต่อทางด้านข้างตัวรถนะครับผมสำหรับเจ้าตัว FX4 Max คันนี้นะครับ ตัวด้านข้างนี่ก็อย่างที่บอกนะผมเราได้ทำเป็นตัวชุด wide body นะผมทรงเมกาผมตัวนี้ ตัว body ด้านหน้าเนี่ยก็จะตีโป่งออกมานะผมให้ใหญ่ขึ้นนะผมส่วนด้านท้ายก็จะตีโป่งออกมาให้ยื่นออกมาจากเดิมเหมือนกันนะครับ ในส่วนของตัวคิ้วล้อเนี่ยจะเป็นคิ้วล้อขนาด 5 นิ้ว แบบเรียบนะผมจะเหมือนของ Raptor นะครับผมตัวนี้ ในส่วนของตัวช่วงล่างเนี่ยเรายังคงใช้โช้คเดิมนะผมซึ่งเป็นของ Fox Racing นะผมตัวนี้ แล้วก็ได้ทำการรองก้อนยกเพิ่มเติมให้กับลูกค้า 2 นิ้วนะครับผมตัวนี้ แล้วก็ เปลี่ยนใส่เป็นล้อแม็กขนาดขอบ 20 นะผมตัวนี้ ยางก็ 35 คูณ 12.5 นะผมตัวนี้ สำหรับลูกค้าผมที่อยากจะได้ ล้อโตๆใหญ่ๆเท่ๆแบบนี้นะผมก็สามารถบอกได้นะผมตัวนี้ ในส่วนของตัวบันไดข้างเองนะผมยังคง ใช้เป็นบันไดข้างของตัว FX4 Max เดิมนะผมซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขานะครับผมก็คือจะเป็นบันไดข้างสไตล์แบบออฟโรด ที่ใช้เหยียบนะผมดูแข็งแรงนะผมแล้วก็ทำความสะอาดง่ายนะผมตัวนี้ก็เวลาเผื่อเรา เข้าป่าลุยป่าแล้วผมในแนวของตัว FX4 Max เนี่ยจะเน้นแบบลุยๆนะผมก็สามารถทำความสะอาดได้ง่ายนะผมตัวนี้ มาในส่วนของตัว ฟิล์มนะผมตัวนี้เราติดให้เป็นฟิล์มเซรามิกรอบคันนะผม อย่างดีนะผมแล้วก็ติดคิ้วกันสาดให้ทั้ง4ชิ้น แล้วก็ไหนๆเราจะแต่งสไตล์ออฟโรดแล้วเราก็คือติดราวหลังคาด้านบนเพิ่มเติมให้กับลูกค้าด้วยนะครับถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะพาตามไปดูด้านท้ายกันอีกสักนิดนะครับก่อนที่ เราจะไปคุยถึง ช่องทางหรือโปรโมชั่นการติดต่อนะผมลองตามไปดูด้านท้ายกันอีกนิดนะครับ สำหรับคันนี้นะครับผมเราก็ได้ถอด roll bar ของเดิมที่มาจากโรงงานออกนะผมแล้วก็ติดตั้ง roll bar ใหม่ให้นะผมเป็นของ Hagen สไตล์แบบออฟโรดนะครับผมโดย จะมีถาดขนสัมภาระอยู่ด้านบนนะผมแล้วก็จะมีตัวไฟสปอตไลท์นะผมที่เป็น LED สีน้ำเงินเนี่ยเห็นไหมครับอยู่ด้านท้ายตรงนี้ด้วยนะครับ แบบนี้เลย ในส่วนของด้านท้ายตัวรถเองนะผมตรงท้ายกระบะเลยนะ ตัวนี้ ไฟท้ายเราเปลี่ยนให้ใหม่เป็นไฟท้ายแบบ LED นะผมตัวนี้ก็เป็นไฟท้ายแบบ V2 Smoke โคมดำนะครับผมตัวนี้ก็ จะดูสว่างนะผมแล้วก็ ตัว ฝาครอบกระบะท้ายนะผมที่เป็นแบบ3มิตินะผมตัว FORD นะครับผมตัวนี้ทำเป็นสีดำด้านนะผมแล้วตัดด้วยขอบสีแดงนะครับ ส่วนตัวกันชนท้ายเนี่ยเปลี่ยนให้ใหม่เป็นกันชนท้ายแบบออฟโรดของ Hamer นะผมเป็นกันชนท้ายเหล็กนะตัวนี้ แล้วเราก็ยังติดตั้งกล้องถอยเพิ่มเติมให้กับลูกค้าด้วยนะครับผมตัวนี้ ก็ถือว่า คุ้มค่าน่าใช้งานมากนะผมสำหรับเจ้าตัว FX4 Max คันนี้นะผมตอบโจทย์ได้ทุกสไตล์นะผมไม่ว่าจะเป็น วิ่งทางเรียบหรือว่า แนวออฟโรดนะผมตัวนี้ ก็สามารถ ใช้งานได้นะผมถ้ายังไงเดี๋ยวเราตามไปคุยกันถึงช่องทางการติดต่อหรือว่าโปรโมชั่นกันด้านหน้าตัวรถกันเลยนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับจบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับการ รีวิวชุดแต่งของเจ้าตัว FX4 Max คันนี้นะผมก็บอกได้เลยว่าตอบโจทย์นะผมไม่ว่าจะเป็น ท่านที่ต้องการใช้รถในทางเรียบหรือว่าทางแบบสไตล์ออฟโรดนะผมเจ้าตัว F4 Max คันนี้นะผมก็สามารถตอบโจทย์ทุกท่านนะผมทุกไลฟ์สไตล์นะผม ก็ถ้า ท่าน ผู้ชมท่านใดนะผมสนใจอยากจะได้รถ Ford นะผมไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดก็ตาม หรือจะแต่งแบบใดก็ตามนะผมสามารถทักเข้ามาพูดคุยคอมเมนต์กันได้ใน ช่องจ๊ะเอ๋ฟอร์ดปทุมนะผมหรือว่าจะเป็นทางเพจจ๊ะเอ๋ฟอร์ดปทุมหรือว่าจะเป็น add LINE เข้ามาตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะผมก็ สามารถติดต่อสอบถามได้ตลอดนะผม ตัว ไฟแนนซ์เนี่ยเราก็มีให้ท่านเลือกมากมายนะผมหลายธนาคารนะผมก็สามารถติดต่อได้ก็ช่องทางนะผมก็สามารถ ซื้อกับเราได้ทุกจังหวัดนะครับผมตัวนี้เรามีบริการออนไลน์ทั่วประเทศนะครับก็ปลอดภัย 100% โอนเงินเข้าบริษัทนะครับผม ทางเราไม่มีนโยบายโอนเงินเข้าบัญชีเซลล์นะผมถ้ายังไงนะผมก่อนที่จะจบคลิปนี้ผมก็ขอฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะผมช่วยกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ติดตามไว้นะผมเผื่อว่าเวลาผมนำเสนอคลิปการรีวิวรถ Ford ในรุ่นต่างๆนะผมลูกค้าก็จะได้รับการแจ้งเตือนเสนอโปรโมชั่นนะครับผม ก็ จะรู้ก่อนใครนะผมถ้ายังไงวันนี้ผมก็ขอฝากไว้ด้วยกับเจ้าตัว FX4 Max นะผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ